สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับผม FC ทุกๆคนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับ งวดประจำวันที่ 12 นะครับเดือน 10 2565 นะครับผมเป็นแนวทางรอบเช้ารอบบ่ายนะครับรอบปกติแล้วก็รอบรอง VIP นะครับผมก็นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางของ วันที่ 11 นะครับเนาะวันที่ 11 นะครับก็ผมเอา แนวทางของวันจันทร์ที่ผมลงไว้นะครับมาวางไว้ให้พี่ๆรับชมกันนะครับก็ถือว่า ในรอบเช้านี่หลุดไปนะครับแต่ว่าในรอบบ่ายเนี้ยเด้งบนเด้งล่างเลยนะครับเนาะในรอบ VIP เด้งบนเด้งล่างนะครับส่วนรอบปกตินะครับมาในเลขบนนะครับก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับถ้าเกิดท่านใดได้ตามนะครับเพราะว่าแนวทางของวันที่ 11น่ะผมลงเป็นคลิป short นะครับเป็นลงเป็นคลิปสั้นนะครับเนาะไม่รู้ว่าไม่มีพี่ๆท่านใดได้เข้าไปดูหรือเปล่านะครับผมก็ผมเปลี่ยนเป็นวันที่ 12เปลี่ยนเป็นวันที่ 11 เอานะครับเนาะนะครับผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับที่ไม่ได้ทำคลิปลงไว้ให้พี่ๆ FC ได้รับชมกันนะครับ ก็นะครับผม สำหรับผลเนาะนะครับเดี๋ยวผมเอามาให้รับชมนะครับนี่เลย นะครับ ก็คือในสูตรเนี้ยผมลงไว้วันจันทร์นะครับแต่ว่าหุ้นรอบปกติเขาปิดนะครับวันจันทร์ผมก็เลยเอามาลงให้เป็นแนวทางของวันอังคารนะครับวันที่ 11เนาะผมเปลี่ยนวันที่เอานะครับแล้วก็ลงไปคลิป short เอานะครับพี่ในรอบเช้านี่หลุดนะครับในรอบเช้านี่หลุดเนาะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ผลในรอบเช้านะครับ VIP 443 กับ 448 นะครับของเราไม่มีนะครับ ส่วนรอบปกตินะครับผม097 กับ 14 นะครับของเราก็ไม่มีเนาะเน้น B 69 ออก 97 นะครับในรอบเช้ากับในรอบเช้าเนี่ยหลุดนะครับพี่ๆต้องขอโทษด้วยนะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับวิ่ง 4 วิ่ง 4 นะครับรูด2นะครับพี่ๆผลรอบปกตินะครับ125 กับ 86 25 นะครับเรามาเข้าตรงๆนะครับแต่ว่าผมไม่ได้เน้นไว้ให้นะครับถ้าเกิดใครวิ่งรูดที่2นะครับเข้านะครับเข้า25นะครับผม นะครับ ส่วน 86 68 นะครับไม่มีนะครับผมเนาะ ส่วนในรอบ VIP นะครับ248 กับ 82 นะครับ48 มาเข้าตรงๆนะครับเด่น 4 มาวิ่ง 4 มานะครับพี่ 48 เข้าตรงๆนะครับ82 28 มาเข้าเน้นๆนะครับ ใครวิ่งรุ่นที่ 2 นี้มาทั้ง VIP แล้วก็ปกตินะครับผมส่วน 3 ตัวพี่ๆดู VIP อันนี้ 248 อันนี้ 247 นะครับ นะครับ ถ้าเกิดใครจับ 2 เนี่ย จับ 4 คู่เนี้ยนะครับเนาะ ได้เฮนะครับพี่จับ4คู่แล้วเอาหลักร้อยเป็นเลข2นะครับได้เฮ3ตัวเลยนะครับ ก็ในรอบบ่ายก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆด้วยนะครับถ้าเกิดท่านใดได้ตามนะครับสำหรับหุ้นนิเคอินะครับผม ส่วนแนวทางนะครับแนวทางของวันที่ 12 นะครับพี่ๆก่อนไปรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนไว้เหมือนทุกครั้งเลยนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขค่อยตามนะครับผม ก็ในรอบเช้านะครับนิเคอินะครับของวันที่ 12 นะครับพี่ๆ ผมให้วิ่งไปที่นะครับ ให้วิ่งไปที่ 9 นะครับพี่ๆวิ่งไปที่ 9 นะครับสายรูด นะครับสายรูดนี้ผมให้ไปที่ 0 นะครับในรอบเช้า ก็เด่น 9 นะครับก็จะมี 90 นะครับ 92 นะครับผม 95 นะครับ 96 02 นะครับ 05 06 08 นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนในตัวเน้นนะครับตัวเน้น ในรอบเช้านะครับ ตัวเน้นในรอบเช้าผมให้ไปที่ 92 นะครับ 95 นะครับผม 02 แล้วก็ 08 นะครับพี่ๆ ในรอบเช้านะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนในหลักร้อยนะครับเลข3ตัวหลักร้อย ผมให้ไปที่เลข5นะครับก็จะเป็นในที่ 5 9 2 5 0 8 นะครับนี่เลยนะครับพี่ๆ ส่วนในรอบบ่ายนะครับรอบบ่ายนี้ผมให้วิ่งไปที่ 9 เหมือนเดิมนะครับวิ่งไปที่ 9 ส่วนสายรูด ผมให้ไปที่ 6 นะครับวิ่ง 9 รูด 6 นะครับสลับในรอบบ่ายนะครับ 9 นะครับก็จะมี 90 นะครับ 92 93 96 นะครับผม ส่วนนะครับเด่น 6 ก็จะมี 60 62 63 แล้วก็ 65 นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนในตัวเจาะ นะครับพี่ๆ ตัวเจาะในรอบบ่ายนะครับผมให้ไปที่90นะครับผม90 93นะครับ63นะครับผม แล้วก็62นะครับ90 93 62 63นะครับพี่ๆก็ลองพิจารณาดูนะครับชื่นชอบค่อยตามนะครับผม ส่วนในหลักร้อยนะครับหลักร้อยนี้ผมให้ไปที่เลข6นะครับพี่ๆให้ไปที่เลข6ก็จะเป็น6 9 0 6 6 3นะครับ6 6 0 6 6 3นะครับ3ตัวเนาะนะครับนี่เลยนะครับพี่ๆถูกอกถูกใจกันหรือเปล่าเนาะนะครับผมเนาะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอินะครับ ก็ขอให้รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะครับเนาะพรุ่งนี้ก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนาด้วยนะครับผมเนาะสำหรับสูตรเม็ดเดียวนะครับผมก็ลงให้แล้วนะครับพี่ๆเนาะสำหรับหวยลาวพัฒนาก็ใครยังไม่ไปรับชมก็ไปย้อนรับชมดูได้นะครับสำหรับสูตรเม็ดเดียวนะครับก็ถือว่าเดินดีนะครับพี่ๆก็ถือว่าเดินดีนะครับเนาะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนา นะครับตัวเด่นวิ่งลูดนะครับผม ก็นะครับหุ้นนิเคอินะครับก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆ นะครับก็มีประมาณนี้ก็ขอให้พี่ๆ FC นะครับทุกๆคนนะครับผมมีโชคมีลาภกันนะครับก็ขอขอบคุณนะครับกำลังแรงใจนะครับพี่ๆที่เข้ามานะครับเนาะกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้แอดนะครับก็ผมเห็นยอดวิวนะครับเห็นยอดวิวยอดไลค์แล้วก็คอมเมนต์นะครับผมก็ มีกำลังใจนะครับพี่ๆมีกำลังใจเพราะว่าอย่างน้อยๆนะครับเราก็มีพี่ๆ FC ที่น่ารักนะครับติดตามคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้เรานะครับผมเนาะขอขอบคุณมากๆเลยนะครับเพราะว่าแนวทางนะครับบางวันก็เข้าบางวันก็หลุดนะครับพี่ๆเนาะนะครับก็ แนวทางถ้าเกิดจะเข้าทุกวันก็คงไม่ใช่ถ้าหลุดบ่อยก็คงไม่ใช่นะครับพี่เราก็ต้องแก้ไขให้แนวทางที่ให้มันเดินดีนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ